สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่งานรับน้องนะคะ ของสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ ตอนนี้นะคะเรายืนอยู่ที่ตึกคณะศิลปศึกษานะคะ ตอนนี้เรากำลังเตรียมรับน้องนะคะ ปีหนึ่งเข้ามา ในงานรับน้องที่สนุกสนานมากมายเลยทีเดียว น้องๆปีนี้นะคะ ดูคึกคักสนุกสนาน สามร้อยห้าสิบ กว่าคนเลยทีเดียวนะคะ ก็ขอให้น้องๆสนุกสนานนะคะ กับกิจกรรมแรกน่าจะประทับใจเลยทีเดียวค่ะ
สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ ฐานถิ่นแห่งศิลปะไทย พระเทพรัตนราชสุดาประทานไว้ พระทรงห่วงใย ในงานศิลป์ รวมใจรักสามัคคีพี่น้องเรา คอยเฝ้าดูแลอย่าให้สิ้น ดุริยนาตวิจิตรศิลป์ใครได้ยนยินจะรู้ค่าแห่งความเป็นไทย พระคเนศงามสง่าเปล่งราศีบารมีปกป้องคุ้มครองให้ มวลพี่น้องเพื่อนพ้องยึดเหนี่ยวไว้ ประจำใจ ทุกคนพ้นภัยผ่าน แหล่งความรู้ครูอาจารย์ท่านพรังพร้อม คอยถนอมกล่อมเกลาให้เราถึงฝัน เราจะรักศรัทธาสถาบัน จะสร้างสรรค์จันลงไว้คู่ไทยเอ่ย พระคเนศงามสง่าเปล่งราศี บารมีปกป้องคุ้มครองให้ มวลพี่น้องเพื่อนพ้องยึดเหนี่ยวไว้ ประจำใจทุกคนพ้นภัยผ่าน แหล่งความรู้ครูอาจารย์ท่านพรังพร้อม คอยถนอมกล่อมเกลาให้เราถึงฝัน เราจะรักศรัทธาสถาบัน จะสร้างสรรค์จันลงไว้คู่ไทยเอ่ย จะสร้างสรรค์จันลงไว้คู่ไทยเอ่ย จะสร้างสรรค์จันลงไว้คู่ไทยเอ่ย
จะมีพลังอยู่ ถ้าพี่โยนไปที่สีไหนปุ๊บสีนั้นต้องร้องเพลงประจำกลุ่มตัวเองพร้อมท่าเต้น ออดแอดออดแอดออดแอด
ไอ บี พี ไอ สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์
ลูกใครลูกใคร ลูกใครลูกใคร
แล้วกลับมาตั้งแถวเหมือนเดิม
ทำผมให้เรียบร้อย ตุ้งติ้งยังไม่ต้องติด จะมีพิธีการรับมอบตุ้งติ้งอีกทีหนึ่งจากที่ ผู้ชาย ผู้ชายผูกไท แขนยาวทีหนึ่งนะ กางเกงสแล็กดำ
ได้มาบูรณะโบสถ์ซึ่งเราก็ไม่ได้ไหว้กันนะอ่ามีเพลงพี
รถตุ๊กตุ๊กสามสี่
รถตุ๊กตุ๊กตุ๊กวิ่งไปวิ่งมาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา รถตุ๊กตุ๊กตุ๊กวิ่งไปวิ่งมา
สัมมาอรหัง วันทามิ วันทามิ
อันนี้คือ แปลเอาอ่านครับ
ศิลปศึกษาค่ะ ชื่อชื่อนายเทวินนาคเสวกนะคะ หรือว่าน้องวินค่ะ ก็รู้สึกดีใจนะคะ ที่ได้เข้ามาศึกษาที่คณะนี้นะคะ มันเป็นความใฝ่ฝันค่ะ แล้วก็จะตั้งใจเรียนค่ะ จะทำให้เต็มที่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้รุ่นพี่ จัดงานรับน้องได้ได้ได้สนุกดีอะค่ะ ก็ประทับใจ ค่ะประทับใจพี่ๆมากค่ะขอบคุณค่ะ
รุ่นพี่เป็นกันเองดี แล้วก็ รู้สึกประทับใจกับรุ่นพี่
ไก่เนี่ยมาอะไรสักอย่างเดิน
แต่รู้สึกวันนี้น้อง enjoy มากเลย
ใช่ใช่
เท่าเท่าที่ดูจาก
นี่มันอีดำใช่ไหม
ใจเธอที่เกิดเป็น ไม่มีพิษภัย อยากได้อะไรบอกเขาเธอน้ำใจเขาเลิกกะเทยไทยมือถือรุ่นใหญ่มอเตอร์ไซค์เลือก ชายหนุ่มเกาหลี แต่หน้าเกาเหลามากเลยนะคะ ใครมีใครมีก้อนหินปาได้นะคะ อย่าเปิดนะคะอย่าเปิด ใครมีก้อนหินปาได้ค่ะรองเท้าก็ปาเข้าไปเลยค่ะ ใครมีบาทหนึ่งสองบาทร่วมบริจาคได้นะคะปล่อยเขาสู่ธรรมชาติค่ะ อ่าเห็นไหมคะอ้าว มันแน่นจริงๆค่ะกดอีนั่นดูสิคะอ้าว ว่าว่าโอ่งตกข่าวนะคะ ชนหน้ามาแล้วค่ะ อันนี้เป็นช่วงที่เขาออกกำลังกายสลายไขมันนะคะช่วงนี้ค่ะ ดูกันด้วยค่ะเต้นด้วยกันด้วยนะคะ
เป็นฉันมันผิดตรงไหน เป็นฉันใครจะยอมรับบทบาทให้ความสำคัญ ต่างกันแค่เพียงร่างกายแต่ใจเราฉันสู้ฉันทนได้กันไม่ขอใคร
น้องเยียวหมุนตัวสิลูกหมุนตัว บ๊ายบายสิบ๊ายบาย มือด้วยมือ โอ้ อีนี่เรียนอยู่มอะไรกันเนี่ย น้องเปียวเป็ดค่ะน้องเปียวเป็ด เอออีนี่น้องฟุตบอลเออ กระเทยพันใหม่ละสดใสเริงอยากเห็นผู้ชายอยากดูไกลๆอยากจะอยากไป จึงร่างผู้ชายใจ ยะค่ะ กลางเป็นมัดมัดเอาไว้รักไว้หลอกจริงใจ ติดใจรักจริงใจคนอ่อนคนจริงจด อะไร
Welcome Freshie สองพันสิบสอง ค่ะ ขอบคุณนะคะให้กับคณะศิลปวิจิตรค่ะ ขอบคุณศิลปวิจิตรค่ะขอบคุณศิลป
ครับก็รู้สึกดีครับ แล้วก็สนุกสนานมากเลยครับ ครับ
ค่ะ
ได้มาเข้ามาเรียนที่นี่
พี่น่ารักค่ะ
เฮ้ยรู้สึกยังไงได้เข้ามาเรียนที่นี่บ้าง
อ๋อ ก็ รู้สึกดี <laughs> อยากมาเรียนที่นี่อยู่แล้วค่ะ ค่ะ
อะไรก็ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆที่ที่ตั้งใจทำวันนี้ให้พวกหนู แล้วก็วันนี้สนุกแล้วก็มีความสุขมากๆที่ที่ได้รับสิ่งดีๆ จากพวกพี่ค่ะ ก็ยินดีที่ได้มาอยู่ในรั้วเดียวกันค่ะ
สนุกค่ะ สนุก สนุกมากเลย
สนุกมากค่ะ
เหนื่อย เหนื่อยดี เหนื่อยดี
สนุกค่ะ
สนุกค่ะ สนุกมากเลย
ดีใจไหมที่ได้เข้ามาเรียนที่นี่
ดีใจค่ะ
เอออบอุ่น อบอุ่นที่แบบว่ามีรุ่นพี่คอยแบบดูแลอะไรอย่างเงี้ย
ดี ดีใจครับ แล้วก็เหนื่อยครับผมทำเยอะเหมือนกันครับปีนี้ครับ ไม่รู้ไม่รู้จะพูดอะไรครับ เลยครับ
ครับผมก็รู้สึกดีครับเห็นน้องๆมาร่วมกิจกรรมกันเยอะแยะดีครับ ก็มาดูน้องๆฝึกในการทำกิจกรรมรับน้อง ก็ดีๆ มีข้อผิดพลาดเล็กนิดนิดนึงนิดหน่อยเรื่องฝนอย่างเดียว แค่นั้นไม่มีอะไรได้ดีมากเก่งเก่งทุกคน